สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เช้าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับบทความของคุณเปลวสีเงินวันนี้ชื่อเรื่องว่าชีวิตรอได้เพื่อวัคซีนไทย รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้เนี่ยนะครับมีดังต่อไปนี้ บอกว่าวัคซีนไฟเซอร์จากอเมริกามหามิตรบริจาคมาถึงไทยแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านหรือ สองจุดห้า ล้านโดสก็ช่างเหอะยังไงยังไงก็ต้องขอบใจเขา ที่อุตส่าห์ปันเศษปันส่วนส่งมาให้ใครที่ปักใจว่าไฟเซอร์คือวัคซีนเทพ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่รอคอยคงสมหวังไงก็ดูให้ดีก่อนฉีดนะวัคซีนใกล้หมดอายุหรือหมดอายุแล้วจึงลบมาไม่ใช่อะไรเพราะไฟเซอร์เป็นวัคซีนเทพอายุเขาเป็นอายุทิพย์ แต่แค่ล้านกว่าโดสน่าจะจัดสรรปันส่วนไปตามกลุ่มเป้าหมายก่อนสาวกที่จดจ่อต้องรอล็อตรัฐบาลสั่งซื้อยี่สิบล้านโดสที่จะมาปลายปีนั่นแหละปลายปีก็อีกแป๊บเดียวสวมแมสกระชับจมูกรอกันไว้ตุลาเป็นต้นไปวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ปรารถนาทั้งไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและแอสตราเซเนกาวัคซีน viral vector ก็จะประดังประเด มากองรวมสำหรับผมไม่ใช่คนเรื่องมากมีอะไรให้ฉีดก็ฉีดจะซิโนแวคหรือแอสตราเซเนกาฉีดได้ทั้งนั้นยิ่งสูตรต้มยำกุ้งลุงยงแซ่บดีชอบชอบ แต่บอกตรงๆไม่ขอฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันของสหรัฐเพราะอะไรไม่ใช่ bias แต่เดี๋ยวจะบอกจะฉีดก็ต่อเมื่อเป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จุฬาคอปสิบเก้า ของไทยเท่านั้นหรือไม่ก็วัคซีนเชื้อตาย เอช เอ็กซ์ พี จี พี โอ วี หรือ จี พี โอ แวค นะครับที่ใช้ไข่ไก่ฟักของมหิดลและองค์การเภสัช อีกตัววัคซีนสัญชาติไทยแท้ใบยา ไฟโตฟาร์มสตาร์ทอัพสังกัดจุฬาที่ผลิตวัคซีนจากพืชคือใบยาสูบสำหรับใช้ในมนุษย์แห่งแรกในเอเชียกันยาที่จะถึงนี้ถึงขั้นทดสอบในมนุษย์แล้วมั่นใจผลสำเร็จไปถึงขั้นวิจัยวัคซีนรุ่นสองรองรับไวรัสกลายพันธุ์ ความจริงของไทยมีอีกตัวเป็นวัคซีน ดี เอ็น เอ โควิเจนพัฒนาโดยไบโอเน็ตเอเชียบริษัทร่วมทุนไทยฝรั่งเศสอยู่ระหว่างทดสอบในมนุษย์ระยะที่หนึ่งกับอาสาสมัครที่ออสซี่เนี่ยตั้งสติกันสักนิดอย่ามองแต่ชาติอื่นเป็นเทวดาเห็นเขาผลิตวัคซีนรุ่นฉุกเฉินออกมาซึ่งยังไม่มีใครรับประกันได้ถึงความชัวร์ก็สู้ฮกเป็นวัคซีนเทพกันตะพืชหันมองแบบให้เกียรติบ้านตัวเองเชิดชูยกย่องคนไทยและมั่นใจในศักยภาพไทยด้วยกันบ้างรู้ไว้ด้วยวิทยาการคิดค้นวิจัยพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยทุกวันนี้ระดับโลกแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ต้องไปง้อวัคซีนประเทศไหนประเทศไทยเราเองทั้งจุฬามหิดลจะผลิตออกมาให้ใช้ในประเทศ ไฟเซอร์โมเดอร์นาระดับไหนวัคซีนแบรนด์ไทยก็ระดับนั้นแถมชื่อ ได้ฉีดแล้วปลอดภัย ไม่เปลี่ยนแปลง สารพันธุกรรมแน่นอน คน บางพวกมัวแต่เล็มหญ้าเล็มฟางที่ไอ้สามสัตว์สุมให้เป็นอาหารทิพย์เล็มแล้วด้อยค่าประเทศตัวเองด้วยหลงเป็นเทพรุ่นใหม่ไปถึงขั้นตบหัวสั่งสอนครูบาอาจารย์ตั้งแต่อธิการยันอาจารย์อาจมที่จริงก็สมน้ำหน้าตามตรรกะพื้นฐานศิษย์เป็นแบบไหนผู้บริหารครูบาอาจารย์มันก็เป็นแบบนั้นคือเบ้าแบบไหนที่หลอมออกมาก็แบบนั้นทั้งจุฬาธรรมศาสตร์มีคำอธิบายวิชาการเหนือว่าความจริงข้อนี้ไหมถ้าระบบมหาลัยสอนให้นักศึกษารู้แต่ตำราวิชาเรียน ไม่ต้องมีมหาลัยก็ได้ยุคนี้ศึกษาค้นคว้าในระบบ Data มีให้ครบเหนือกว่าไปเป็นศิษย์งั่งให้พวกชาญชังชาติสนตะพายเป็นไหนๆที่ต้องมีมหาลัยมีครูบาอาจารย์เจตนาหลักนอกจากให้เด็กเรียนเอาวิชาความรู้แล้วก็หวังให้มหาลัยสอนความเป็นคนคุณภาพให้กับนิสิตนักศึกษาจากดิบเป็นบัณฑิตคือคนสุขแล้วสู่สังคมหวังให้กล่อมเกลาศิษย์สู่สายเลือดดียึดมั่นชาติศาสตร์กษัตริย์รากเหง้าแผ่นดินและโคตรเหง้าตัวเองหวังให้รู้จักให้เกียรติสถาบันการศึกษา ให้กตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์และรู้จักให้เกียรติตัวเองที่คลอดมาจากมดลูกไทยหวังให้อบรมบ่มเพาะให้รู้หน้าที่และภาระบัณฑิต ว่าเมื่อสำเร็จออกไปจากเบ้าหลอมสู่ความเป็นบัณฑิตแล้วหน้าที่บัณฑิตคือต้องรักษาชาติไม่ใช่ขายชาติทำลายสถาบันและคนเป็นครูบาอาจารย์ผู้บริหารแต่ละมหาลัยด้วยจิตใต้สำนึกคนระดับนั้นต้องตระหนักรู้ว่าอันปริญญาวิชาความรู้ที่สอนให้เด็กเรียนนั้น แค่ใช้เลี้ยงตัวแต่ที่จะใช้เลี้ยงชาติบ้านเมืองและสังคมได้นั้นคือศีลธรรมซื่อสัตย์อดทนศรัทธาสละประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์รวมนี่คือความเป็นคนที่ชาวบ้านมุ่งหวังจะได้มาจากการส่งลูกหลานไปเรียนมหาลัย มหาลัยต้องสอนสัตว์ประเภทคนให้เป็นมนุษย์คือผู้ฝึกใจแล้วประเสริฐไม่ใช่สอนสัตว์ประเภทคนให้เป็นสัตว์เดรัจฉานคือผู้ให้มีความนึกคิดไม่รู้จักเหตุและผลบางทีก็ไม่อยากโทษเด็กโทษคนรุ่นใหม่เพราะเยาวชนเหมือนผ้าขาวแต่ที่แปรเปลี่ยนเป็นผ้าขี้ริ้วสกปรกผ้าเปลี่ยนสีตัวเองไม่ได้อบรมบ่มเพาะคือครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนมหาลัยบางแห่งนั่นแหละย้อมเด็กจากขาวบริสุทธิ์ให้ต้องเป็นบาปบริสุทธิ์ในวันนี้กรรมสนองทันตาแล้วไม่ใช่หรือปฐมนิเทศนิสิตใหม่จุฬาด้วยปฐมบทศิษย์ตบกะโหลกอาจารย์ตั้งแต่อธิการยันอาจารย์ผู้ประสาทแต่วิชาไม่ประสาทความเป็นคน เพราะครูอาจารย์หน้าไหว้หลังหลอกต่อหน้าที่นั่นแหละ รุ่นใหม่นักศึกษาวันนี้จึงด่าชนิดจิกกบาลลากอาจารย์ให้มากราบตีนศิษย์ย้อนมายุดคุยเรื่องวัคซีนต่อ ที่ผมบอกไม่ขอฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างไฟเซอร์โมเดอร์นาไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีมันดีแน่ถ้าไม่ดีจะมีเสียมีคนเสียเป็นแสนๆนั่งเรือบินจากไทยไปฉีดที่สหรัฐมาอวดกันหรือแต่ผมกลัวผลข้างเคียงอันอาจเกิดขึ้นในระยะยาวผมเชื่อความปลอดภัยในวัคซีนเชื้อตายหรือวัคซีนที่สร้างภูมิคุ้มกันด้วยวิธีอื่นๆเช่นวัคซีนใบยาวัคซีนไข่ไก่มหิดลมากกว่าการสร้างภูมิด้วยวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างไฟเซอร์โมเดอร์นายังไม่มีใครรับรองได้แม้กระทั่ง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐว่าในระยะยาวด้วย เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เกี่ยวพัน ดี เอ็น เอ มนุษย์โดยตรงมันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมนุษย์หรือไม่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐ เอฟ ดี เอ เบี่ยงตอบเพียงว่า เป็นของใหม่ยังไม่เคยทดลองในวงกว้างกับมนุษย์มาก่อนและไม่อาจรู้ได้ว่าจะมีผลข้างเคียงรุนแรงระยะยาวหรือไม่ที่อนุมัติให้ออกมาใช้ผ่านแค่ขั้นตอนทดลองที่สาม ขั้นตอนรวดพร้อมกันเพื่อให้ได้วัคซีนมาใช้อย่างรวดเร็วในภาวะฉุกเฉินเท่านั้นที่พูดนี่เป็นทัศนะตอบสนองส่วนตัวไม่ได้เจตนาด้อยค่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างที่ไฟเซอร์โมเดอร์นา หรือใครใครใครฉีดฉีดส่วนผมไม่ใครแล้วแบบโง่ๆว่ากลัวแบบโง่ๆว่าฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ประจำมันจะกระตุ้นยีนในเซลล์ร่างกายให้ผลิตโปรตีนแบบเดียวกับส่วนหนามของไวรัสออกมาซ้ำแล้วซ้ำอีกโปรตีนมันสะสมอาจกลายเป็นสารพิษได้ถ้ามันทำให้กลายเป็นมนุษย์สายพันธุ์เอเลี่ยนขึ้นมาละก็ยุ่งตายห่า ต่างกับวัคซีนของจุฬาคอบสิบเก้าซึ่งเป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหมือนไฟเซอร์โมเดอร์นาก็จริงแต่ผลิตโดยสร้างชิ้นส่วนขนาดจิ๋วของสารพันธุกรรมเชื้อไวรัสโคโรนาโดยไม่ใช้ตัวเชื้อเลยเมื่อฉีดเข้าไปแล้วชิ้นส่วนสายพันธุกรรมจิ๋วก็จะไปสร้างโปรตีนที่เป็นปุ่มหนามของไวรัสกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกันเสร็จแล้วเจ้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สูตรจุฬาคอบสิบเก้าก็จะสลายโดยไม่สะสมในร่างกายเนี่ยด้วยความเชื่อส่วนตัวไร้วิชาการรองรับผมจึงรอวัคซีนไทยเพราะชีวิตผมรอได้ เชื่อวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของสหรัฐแต่ไม่ไว้ใจเกิดมีใครคิดไม่ซื่อหวังเปลี่ยนพันธุกรรมมนุษย์ขึ้นมาผมยังอยากเป็นคนไม่อยากเป็นสัตว์ประหลาดดังนั้นใครอยากฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของสหรัฐก็ฉีดไปผมขอบายหนึ่งคนรอฉีดแอสตราเซเนกาเข็มสองต่อไปมั่นใจวัคซีนไทยใบยาของจุฬาเชื้อตายของมหิดลและ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จุฬาขอบเท่านั้นถ้าจะตายให้ตายแบบช่วยทดสอบวัคซีนให้ไทยมีอะไรต้องเสียดายหืม นี่คือสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเนี่ยนะครับเขียนเอาไว้ในเช้าวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจคุณผู้ชมก็ไปพิจารณานะครับว่าเป็นอย่างที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้หรือไม่ครับ